คำว่าจุตูปาตญาณ แปลว่าความรู้ ในการจุติและการเกิดขึ้น คำว่าจุตินี่แปลว่าเคลื่อน คำว่าอุบัติ อุปาตะก็คือการเกิดขึ้น โดยความหมายก็คือ การรู้การเห็น ปฏิจจสมุปบาท สภาวะที่เกิดความทุกข์นั่นเอง คำว่าเคลื่อนก็คืออวิชชา เคลื่อนขยับ ปรากฏขึ้นมาก่อน เพราะมีอวิชชา จึงมีสังขาร เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ มีนามรูป สลายตนะปัสสะเวทนา ตัณหาอุปาทานภพชาติ นี่ก็คือการเคลื่อนที่เรียกว่าจุติ เมื่อตั้งแต่อวิชชาสังขารจนถึงชาติ ขยับเคลื่อน ปรากฏขึ้นมา สุดท้าย อุบัติก็คือการเกิดขึ้นของความทุกข์ ทำให้จิตใจนั้นเหน็ดเหนื่อย กระวนกระวายไม่สงบ นี่เรียกว่า จุตูปาตญาณ ก็คือความรู้ในการจุติ และการเกิดขึ้น นะโดยความหมาย ก็คือ การจุติการเกิดขึ้น ของกระแส ปฏิจจสมุปบาท ที่เรียกว่า สมุทัยวาระ ควายเกิด หรือว่าการเกิด ตั้งแต่อวิชชาจนถึงความทุกข์ดังที่ได้กล่าวแล้ว